สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ โดยครูพัช หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วในเรื่องของไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์ วันนี้คุณครูจะมาสรุปให้นักเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า รูปที่นักเรียนเห็นคืออะไร ก็คือ ไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์นั่นเอง หน้าที่ของไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์คือ เมื่อมันไปอยู่บนพยัญชนะ ตัวไหน ตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะ มันจะหยุดเสียงหรือฆ่าเสียงพยัญชนะตัวนั้นทันทีเลย ไปดูลักษณะของไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์กันเลยค่ะเด็กๆ ลักษณะของอักษรการันต์มีลักษณะ 3 อย่างดังนี้ 1. กำกับพยัญชนะตัวเดียว 2. กำกับพยัญชนะหลายตัว 3. กำกับพยัญชนะและสระ ไปดูค่ะว่ากำกับพยัญชนะตัวเดียว กำกับพยัญชนะหลายตัว และกำกับพยัญชนะสระ เป็นยังไง ลักษณะของอักษรการันต์ที่กำกับพยัญชนะตัวเดียว ไปดูกันเลยค่ะ ดูตัวอย่างคำนะคะลูก คำว่าอนุรักษ์ อนุรักษ์ หนูเห็นไหมว่าสอฤษีเป็นพยัญชนะ แล้วมีตัวการันต์หรือไม้ทัณฑฆาตอยู่บนพยัญชนะสอฤษีสอฤษีจะไม่ออกเสียง นะคะ เป็น หน้าที่ของตัวการันต์ก็คือหยุดเสียงพยัญชนะตัวนั้น จะออกเสียงแค่อนุรักษ์ หยุดที่คำว่ารักเท่านั้น นี่คือมันหยุดเสียงพยัญชนะตัวเดียวหรือ 1 ตัวคือสอฤษีนะคะ ต่อไป คำว่าเถาวัลย์ นักเรียนสังเกตว่าตัวการันต์จะอยู่บนพยัญชนะตัวยอยักษ์ ยอยักษ์จะไม่ออกเสียง นะคะ จะออกเสียงแค่คำว่าเถาวัลย์เท่านั้น นะคะ ต่อไปคำว่า หอยสัง ตัวการันต์อยู่บนพยัญชนะขอไข่ ขอไข่จะไม่ออกเสียง จะออกเสียงแค่คำว่า หอยสัง และมันเป็น ตัวการันต์ที่ กำกับพยัญชนะตัวเดียว นะคะ ต่อไปตัวอย่างคำต่อไปคือเหตุการณ์ เห็นไหมลูกเหตุการณ์นอนเนนไม่ออกเสียง เพราะตัวการันต์มันอยู่บนพยัญชนะตัวนอนเนน จะออกเสียงแค่ เหตุการณ์เท่านั้น อันนี้สังเกตมานะคะนอนเนนไม่ออกเสียง เพราะมันเป็น ตัวการันต์อยู่บนพยัญชนะ จึงไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้น และเป็นพยัญชนะที่ ตัวการันต์หยุดเสียงพยัญชนะเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เราไปดูต่อ ต่อไปลักษณะของอักษรการันที่กำกับพยัญชนะ2ตัว เมื่อกี้กำกับแค่ตัวเดียวนะคะที่ไม่ออกเสียง ต่อไปกำกับพยัญชนะ2ตัวที่ไม่ออกเสียงเป็นยังไงพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่าต้นจันทร์ นักเรียนสังเกตคำว่าต้นจันทร์ มันจะมีทอทหารกับนอหนูเป็นพยัญชนะตัวสุดท้าย และก็มีตัวการันอยู่บนพยัญชนะนอหนู ซึ่งเมื่อตัวการันหรือธนาคารอยู่บนพยัญชนะตัวนั้นจะไม่ออกเสียง อันนี้ลักษณะของตัวการันเป็นพยัญชนะ2ตัวที่ไม่ออกเสียงก็คือทอทหารกับนอหนู ทำไมทอทหารไม่ออกเสียง เราไม่นิยมเขียนตัวการันซ้ำนะคะ เพราะมันสิ้นเปลืองหรือดูแล้วไม่สะอาดตา เขาก็เลยใช้แค่ตัวการันกำกับไว้ข้างหลังนอหนู แต่ความจริงมันมีทั้งทอทหาร แต่ไม่นิยมเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นต้นจันจึงเป็น ตัวการัน ที่หยุดเสียงพยัญชนะ2ตัว ต่อไปไปดูคำว่า รูปลักษณ์ นักเรียนสังเกตเห็นไหมลูกคำว่าลูกรักเสียงที่ไม่ออกคือสฤษีกับนอเนนและตัวการัน ตัวการันทำหน้าที่หยุดเสียงพยัญชนะ2ตัวคือสฤษีกับนอเนน นะคะ ต่อไปค่ะ พลักษ์กับพลักษ์ นะคะสองตัวนี้นักเรียนดู คำที่1พลักษ์ก็คือชื่อตัวละครในวรรณคดีนะคะรามเกียรติ์ นักเรียนดูสังเกตที่ตัวการันมันจะหยุดเสียงสฤษีกับนอเนน เพราะฉะนั้นตัวนี้จะหยุดเสียงพยัญชนะ2ตัวที่ไม่ออกเสียง มาดูต่อตัวที่2คือพรักษ์นะคะพลักษ์ตัวนี้นักเรียนสังเกตเห็นมันจะมีทั้ง3พยัญชนะเลยคือสฤษีมอม้านอเนนแล้วก็มีตัวการันอันนี้พิเศษหน่อยมันการันหยุดเสียงพยัญชนะทั้ง3ตัวเลยเห็นไหมลูก อันนี้คือกรณีที่ตัวการันหยุดเสียงพยัญชนะหลายพยางค์ก็คือตั้งแต่2พยางค์ขึ้นไป นะคะ ต่อไป คำว่าวันจันทร์นักเรียนสังเกตคำว่าวันจันทร์จันทรอเห็นไหมจะไม่ออกเสียงเพราะว่า ตัวการันทำหน้าที่หยุดเสียงทอทหารกับรอเรือ นะคะแล้วมันก็เป็นตัวการันที่หยุดเสียงพยัญชนะ2ตัวนั่นเอง พอเข้าใจไหมคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างคำต่อไปคำว่าวิทยาศาสตร์ นักเรียนสังเกตคำที่ไม่ออกเสียงคือตอเต่ากับรอเรือเพราะว่ามีตัวการันอยู่บนพยัญชนะ นะคะเป็นการหยุดเสียงพยัญชนะ2ตัวนั่นเอง นะคะเข้าใจนะลูกนะ ต่อไป คำว่าสุราษฎร์ธานี สังเกตคำว่าราช ตัวที่ไม่ออกเสียงคือดชดารอเรือ เพราะว่าตัวการันหยุดเสียงดชดากับรอเรือ พยัญชนะ2ตัวไม่ออกเสียง ออกเสียงแค่สุราษฎร์ธานีเท่านั้น นะคะ อันนี้คือกรณีที่ตัวการันอยู่บนพยัญชนะ2ตัวที่ไม่ออกเสียง นะคะ ต่อไปมาดูลักษณะของอักษรการันที่กำกับพยัญชนะและสระ ทีเนี้ยสระกับพยัญชนะจะไม่ออกเสียง เมื่อกี้จะกำกับแค่พยัญชนะ1ตัวกับพยัญชนะ2ตัว แต่กรณีที่3จะกำกับพยัญชนะแล้วก็สระ มาดูกันค่ะเด็กๆพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่าบริสุทธิ์ นักเรียนสังเกตคำว่าบริสุทธิ์เห็นไหม ตัวการันอยู่บนพยัญชนะทอทงแล้วมีสระ สระในที่นี้คือสระอิ นะคะ ทั้งพยัญชนะและก็สระจะไม่ออกเสียงนะคะลูก เข้าใจไหมคะ ต่อไปไปดูต่อนะคะ คำว่ารามเกียรติ์ รามเกียรติ์ นักเรียนสังเกตพยัญชนะต่อเต่ากับสระอิ ไม่ออกเสียงเพราะว่ามีตัวการันหรือตัวทันทฆาตอยู่บนพยัญชนะและก็สระจึงไม่ออกเสียง จะออกเสียงแค่รามเกียรติ์ ต่อไปค่ะคำว่าโพ โพ นักเรียนเห็นไหมทอทงสระอิ แล้วมีตัวการันหรือ ตัวทันทฆาตอยู่บนพยัญชนะ มันจึงไม่ออกเสียง มันออกเสียงแค่โพเท่านั้น ต่อไปคำว่า ยานัด ยานัด มันหยุดเสียงถอถุงกับสระอุ พยัญชนะกับสระ เพราะว่าตัวการันอยู่บนพยัญชนะกับสระ จึงไม่ออกเสียงตัวนั้น อ่านแค่คำว่า ยานัด พอเข้าใจไหมคะ เข้าใจกันนะลูกนะ ทีนี้คุณครูขอสรุปในเรื่องของตัวการันนะคะ พยัญชนะที่มีเครื่องหมายทันตคาตกำกับอยู่ แล้วไม่ออกเสียงเรียกว่าตัวการัน ลักษณะของอักษรการันมีอยู่3ลักษณะก็คือ 1. กำกับพยัญชนะตัวเดียว ก็คือตัวการันมันหยุดเสียงพยัญชนะ1ตัว 2. กำกับพยัญชนะหลายตัว ก็คือตัวการันมันอยู่บนพยัญชนะ2ตัวขึ้นไป นะคะ และอันที่3กำกับพยัญชนะและสระ เมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างมา มันจะหยุดเสียงพยัญชนะแล้วก็สระ นั่นเองนี่คือลักษณะของ อักษรการันหรือไม้ทัณฑฆาตนั่นเอง กิจกรรมของเราวันนี้นะคะให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนด ไปเติมลงในช่องว่างของประโยคต่อไปนี้ เด็กๆมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะคำที่1เริ่มค่ะ เชียร์ สตางค์ เต็นท์ คอนเสิร์ต ประดิษฐ์ เมื่อเด็กๆอ่านแล้วนะคะให้เด็กๆเอาคำที่เราอ่านทั้งหมด5คำไปเติมลงในช่องว่าง5ข้อนะคะตัวอย่างข้อที่1ไปพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆขนมห่อนี้ราคา7บาท50จุดๆอะไรคะลูก ถูกต้องสตางค์นั่นเองนะคะ ข้อที่2พี่ชอบดูการแสดงจุดๆของนักร้องคนนี้ ดูอะไรลูก การแสดงก็คือดูคอนเสิร์ตถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่3แดนตั้งใจจุดๆของชิ้นนี้เป็นพิเศษ ทำอะไรลูกเขาตั้งใจทำอะไรคะ เก่งมากประดิษฐ์ของชิ้นนี้เป็นพิเศษนั่นเองนะคะข้อที่4กองจุดๆโรงเรียนนั้นคึกคักมากร้องเพลงดังกึกก้อง ทำอะไรลูกเขาทำอะไรกองอะไรคะ ถูกต้องกองเชียร์นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่5ลูกเสือเนตรนารีช่วยกันกางจุดๆพักแรมในค่ายลูกเสือ ทำอะไรลูก เก่งมากค่ะก็คือช่วยกันกางเต็นท์นั่นเองนะคะกิจกรรมต่อไปให้นักเรียนคัดประโยคต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เด็กๆมาอ่านประโยคพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะเริ่ม เช้าวันอาทิตย์นี้มีอากาศบริสุทธิ์สดชื่นดีจริง ไปเป็นประโยคที่2ค่ะพร้อมนะคะเด็กๆเริ่มค่ะ อาจารย์สอนศิษย์ให้มีความซื่อสัตย์ขยันมัธยัสถ์ กิจกรรมต่อไปนะคะลูกเป็นการบันทึกสรุปความเข้าใจในเรื่องของคำที่มีตัวการัน มาดูพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆคำที่มีตัวการัน ด้านซ้ายมือก่อนนะคะ มีจุดๆกำกับมีอะไรลูก คำที่มีตัวการัน มีจุดๆกำกับ มีอะไรคะเด็กๆ มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ และคำที่มีตัวการันต์ ตัวการันต์จะจุดๆๆอะไรคะเด็กๆ ไม่ออกเสียงเก่งมากค่ะ และคำที่มีตัวการันต์ ตัวการันต์มีทั้งจุดๆๆตัวเดียว มีอะไรคะจุดๆในที่นี้ก็คือ ตัวการันต์มีทั้งพยัญชนะตัวเดียว มีทั้งพยัญชนะ2ตัว มีทั้งพยัญชนะและสระนั่นเอง นี่คือลักษณะของคำที่มีตัวการันต์นะคะ หน้าที่ของตัวการันต์หรือทัณฑฆาตเมื่อไปอยู่บนพยัญชนะตัวใด พยัญชนะตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนั่นเองนะคะ อย่าลืมทำกิจกรรมส่งครูด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ